ความจริงเลยเนี่ย ยังบ่ได้ดิ ความจริง อืม
สวัสดีค่ะวัดดีนะเปียงอีห้านี่กระไร
เออ สวัสดีค่ะวิ
มึงเสียอย่าง
แป๊บนึง เพิ่ม signature ก็ เพิ่มความเป็นผู้ชายอย่าง มา โอเคมาเริ่มอ่ะ
กระเบิดคำสิบอก
เอาก็เบาก่อน
ไม่กูอยากกูแพ้เนาะไม่ได้นะจ๊ะไม่ได้นะจ๊ะแฟนหวยกระร้องหน่อยหวยหวยปุ่นมาอีปอก สวัสดีพี่น้องป้องไปนะครับวันนี้อยู่กับรายการสามเทยค่ะพี่น้องค่ะวันนี้นะคะงดออกจากบ้านนะคะเนื่องจากว่าฝนตกห้ามนะคะแล้วก็ว่าจะถ่ายคลิปน้ำเว้นมันมีข้ออุบัติเหตุนิดนึงนะคะคือกระเทยรถแสลกนะคะเกียบตายนะคะไม่ไม่ไม่ได้มาถ่ายคลิปก็เลยได้ถ่ายคำมือนี่นะคะกระเทยรถลงนะคะอีปอกกับอีเน่นี่ขี่มาถ่ายคลิปแต่ไม่ใครขับรถ
พูดพูด
ก็เลยบ่แปลกใจว่าทำไมรถถึงแสลกมาปีนแล้วขี้ดินเต็มตัวนะคะเพราะว่าเนเน่ขับรถนะคะเพราะอีเนเน่มันขับรถมันขับรถได้เฮี้ยมากนะคะทุกคน
เลนใหญ่แล้ว
เลนง่ายใจสปอร์ตนะคะขี่เสลงปีนพ่นปีนยังคืนพุน แล้วซึ่งเขาบัดยันตายไงอืมไม่เป็นไรหรอกให้โอกาสเขาได้ถ่ายคลิปยำแรงก็แล้วกันนะครับ เป็นการปลอบใจนะคะสามเพื่อนคนออกจากบ้านย่านสุดเกียรติขี้ตมนะคะ วันนี้ก็มีอะไรมากินเหมือนเดิมค่ะพี่น้องขานี่ ไม่อุ้ยย่อไปสุนัขนัก
มันมันหนักด้วยว่า
มีตำทะเล ตำหอยคะ <coughs> หอยแครง นะคะแล้วก็ปูม่าบะสูจำบะกุ้งสดนะคะมีแคบหมูมีอะไรบาๆนะคะมีข้าวปุ้นเนาะมาเด้อพี่น้องมากินน้ำกัน ทำไรแตก ขออนุญาตชิมกุ้งมันแบบว่าสลังมือนะกินเลย ขออนุญาตนะคะทุกคนค่ะกุ้งกุ้งยัวๆโอ๊ยนี่ นี่ ทำขั้น
อุ้ย ขออนุญาตจกขนมจีนเด้อ
กินรอบเดียวบ้า
อ่ะสอนแล้วมาสอนอีกปะจ้า
อืม
นี่เดสบัตรใส่ซอนเดี๋ยว
อ๋อไม่ใช่ไหม
น้ำยำคือเลิศ
อยู่นี่ไง
เออ มีเป้าไป
เขาแรงเลยเดยวนี่
เอเอส เอ็ม อาร์ตรงมา
อันนี้
เอาทำทางการดู เอ เอส เอ็ม อาร์
หอยแครงย่ำแรง พี่น้องถ่ายรอบดึกมันก็ดีอย่างหนึ่งนะแล้วกินแล้วคนลงดึกๆเนี่ยคนจะหิวด้วยไงคนก็จะไปนำด่านะ
งับงับงับ
แซงกินหมดเลยเป็นตะเด็กก็
งับงับ
ปู
โป๊แตกมาเอสอาร์นะอีฮา ข่านต่อไหม มันอยู่อ่ะ
งานสิบักทัวมันนำเนาะ
เขารู้ว่าแบบว่าฝนจะรีบไปหาเก็บแบบผักบุ้งน้ำอื่นเนาะ เก็บผักบุ้งมาจากกินผักบุ้งเรื่องงามให้ในฝนลิ้นสิพี่น้อง
นี่ยังมาสารภาพบอ
ใคร
มาเบสที่บอเทอร์ไป
จะลืม
สามมือสองมือละ
ทุกคน ลงคลิปไปแล้ว เบสบ้านพยายามอยู่ฮอดปานนี่ จักไต่ข้างย่างป่ากระได คือเบสเฮียแล้วบอกก็บ่หลุดออก อาจจะได้ปลาโลมาขึ้นได้ในวัยอยู่ อืม สดมาก แต่ขออนุญาตนะครับ อยากขออยากซิดนำประแดกสไตล์นี่หนีด้วยค่ะ เพราะเพราะอะไรเหรอคะไม่ชอบ
บ่มาก กินผักบุ้งไรกับซาลินนะ
ยังก่อน
กินผักบุ้งไรกับขึ้นลิ้น แบบลิ้นด่างเลย
อันนี้พระพุงบานเนาะ
กินยังสิบ่ขึ้นเอา เป็นคุยทั้งสักคนบอกนะ
ค่ะ
อีฮอต
โอ้ย
อีจองหอง
อืม
อีโซฮอต
อืม
มึงสิมาหลอดสี่ลูกสาวกูบอก
อืม
ผู้ให้ศาสนาคือจิงหรีดนี่
อืม
ฝากถึง เอฟ ซี อีโซฮอตนะคะไปบอกมันนำ มันจะมาหลอดสี่เด็กข่อยบ่ได้เขาบอกไว้ก่อน
เดี๋ยวได้ขายหากินกันนะพี่น้อง
อืมอีนี่ก็สิเป็นกะเหรี่ยเขาสีอยู่บอก ว่ามากแล้วกันรับตอบ
บอบอบอ
จากใจแม่เล่าเก้านี่
พัวทีม พัวทีมละไห้ห้องห้องห้อง
เออ
อืม
ว่าทีมละไฮ เขาจะเศร้าเนาะเขาจะเศร้าอะไรเนาะ เราจะขอกลับไปลองอยู่
อืม
เนี่ยก็บอกฮักหลาย
พัวเบิ่งมานี่ พัวเบิ่งมานี่
ว่าอาจจะเบิง ว่าอาจจะรู้อยู่กับบ่ได้เป็น
บ่แน่ใจ
<laughs> พัวผู้เลี้ยงไหนเตี้ยพัวผู้เลี้ยงไหน <laughs> พัวเบิ่ง
สูซื้อกับปุ่นมาหน่อยพูดเนาะ
อาเรียน
อืม
กับปุ่นหน่อยซื้อกับปุ่นมาหน่อย
เขาเอามาอยู่ได้เมื่อกี้เหรอ
น้อยๆ
เออ
แต่ว่า
เอาไปเป็นหวย
ไอที
นี่เออ
ไอที ตีเลย
ได้ลวกไหม
ไม่มีอยู่นี่ไง
ทำไม ตีเลย
พระพึ่งน่ะสั่งตำนะคะ
ตีเลย
พี่น้องตำแบบ แบบ อย่ากัดกัน นี่แม่มึง
เกี่ยวกับเปลี่ยนเรียกประไดเรียกคนมานะ
นี่ ใส่เป็นห่วงสิเลยนี่ นี่ ขับปุ่นมันยั่วได
คือปกติเขากินยำเกือบทุกมื้ออยู่แล้วเนาะ
กินทุกวัน
แต่แบบบริไทยลงซื่อ
เพราะมากินแบบนี้อยู่แล้วพี่น้องคะ ว่าจะทำให้เบิ่งบรรยากาศกับมันเป็นต้นนางว่าฝนลิ้น
อืม
ฝนตกเบิดมือมือนี่ เพราะฉันมาความแบบร้านนี่มันบ่มีกลิ่น มันไม่เหม็น ระหว่างนี้กับระหว่างมือใส่ในเลย
ฮะ ใช่นะ
ถามยังก่อน
อ่ะย่ำย่ำย่ำ
อืมหำมือใส่นอนอีปอกมึงมันร้ายกว่าที่กูคิดที่เรียกว่าอินเนนี่กะลี
อืม
ปัจจัยอินเนกับกะลีมึงกะลีกว่าปะเนี่ย
หญิงกลัวคุณสอง
อืมคุณหา
อืม
มึงนะ กลัวแม่มึงต้องเปิดโทรทัศน์มื่น
ลำโพง ไปใส่ลำโพงเลย กลางบ้าน
จะพูดเอาเข้าไปประสุมกันเนี่ย
ผู้ชายสิบ่ได้เบิ่งคลิปแต่ว่าแม่เบิ่ง
แม่ <laughs> แม่อาจจะหูว่า ลูกหลานคอยไปกับอันไปกับอันหมู่ผู้หญิงจังซี่นะเขาอาจจะว่าแม่ใหญ่ก็สิหูว่าเออมันบ่แมน
อืม
ไปลองเขาขี่
อีปอกบ่
มึง
อีนี่มันเหนือแล้ว
โอ้ย
มันเกินสั้นหรอไง
ตอนนั้นตอนตาก็เฮ็ดมาแล้ว
เอาเศร้าแล้ว
อืม
อืม โควิดซื้อดอก กูอยากจะบอกให้
แต่บ่มีโควิดเด้
ไปเบิร์ด
อาทิตย์หนึ่งสิหอยังไหนเลยอยู่เพื่อนหนึ่ง
แอบมาแปะน้ำไปอิดกับเจียมเนาะไปเฮ็ดแขว
อืม
บาดมากกูได้มาสองคน ไปเซิ่งอยู่บุรีรัมย์
อืม
มันไปหามือมันมือผู้หญิงดอก <laughs> พวกเล็บไปเล่นไม่หญิงดอก
อืม ไปที่ไหนไปสี่
เรื่องจริงเลย
เรื่องอุ้ย
จริงเรื่องจริงเลย
ซ่องกูหนีขั้นกูได้บอกอย่างมันเป็นความเท็จจักอัน ว่าบ่ได้ใส่ร้ายผู้ใดพร้อม ฉันพูดความจริง
บ่มีสคริปต์เลย
ไม่มีสคริปต์
อีเน่เน่บอนะฮะ
อืม
อืมสวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับน้องปิงปองนะคะโอเค ซื้อปิงปอง
ร้านอีแลนด์ปอกนะ
อันนั้นพูดนี่เน่
น่าคือเห็นลิ้นจือนี่
เอา
เจ็บเสียโฆษณานะ
ให้ยกคือได้จือแต่คือเฮดบูดเนี่ยก็ว่าไปอย่างเดี
นัว
เฮดบูดเนี่ยบ่เอาได้เฮดเฮดไฟ
คือเห็นนั่นแหละไปเฮ็ดไข่ไปซะ
ยังกูซื้อมาหน่อยเถอะวะ
เนาะ
ประหยัดตัวใส่ยินไปซื้อก็ได้
คือแม่กับยินเนาะ
เออรู้สึกอีก
อืม
ข่อยบ่ฟังข่อยบ่เบิ่งข่อยบ่หยังวะ
บ่สว่างดอก
ยังล่ะ
หอยบวันไหว
บ่หวานบ่เบิ่ง
บ่หวั่นไหวบ่หวั่น ใจยัง ไปอยู่กับอีนั่นเน่พุ่น
บเวิง
ซุมมีสติในการเว้า
ศัพท์ใหม่บเวิง ก็คือ ยังไงก็ได้
มวนดีดไปประเทศตาตากล้องกูซะละ
เกือบหมดแล้ว
อืม
มันได้ กินได้เบิดขึ้นเนาะยินเท่านี่
แม่น
เรื่องผู้ชายกินเอาใดอย่าเผงกินให้เบิ่งนะเวลาแบบไปอยู่กับผู้ชายรอๆกินเอาใด
กูกินแบบนี้เลยเพราะกูบ่แอบคือมึง
มันจะจับ
อยู่กับไปกูก็กินแบบนี้
บ่ว่าละ
ก็คือมึง แอบไปนะไปตอนพ่อกันไม่ไม่มาพ่อคุยกันเลยโยมบับโหลดบริวัตพ่อกันได้บ่ได้ตื่นบ่มีเขิน เนาะปอกอืม อืม กูมาสร้าง
เงินตีปองนะขี้ไอวัสันบาลันพอผู้ใส่ไปขอชาร์จแบตยวนเขานั่งอะไรไกลๆเขาเขาชาร์จแบตแล้วไม่มีปลั๊กไฟ
โอ้อยู่บ้านนั่นบ่บ้านใด
อืม พวกเอื้อยกับน้องกับมูนี่ฮันจะอายอยากอาย
ไป
ไปผู้ใส่เนี่ยบอกอุ้ย
น้องเขาไม่แผ่วนะทุกคน
ฝ้าผ้ากับบ่หยุด
สามเทย
ฉันจะบอกไปก่อน
นี่ปลาหมึก
มันกระดอง
หมึกกระดอง
เลือด มันเกิด
หมึกกระดองอร่อยกว่ากระดอ
อะไรอะไรวะเนาะ
ฮะ
มันกระดองก็มันกระดองอะไรแซ่บ
ปลาหมึกแซ่บกว่าตัวเนาะ
กระดองบอก
เราไม่เคยกิน เคยกินอยู่แบบเคยกินอยู่เคยกินอยู่
อืม บอกอืมบอก
เคยกินอยู่
อืม
ผ่านมาสามสามอีนี่
อืม จนว่าตดบ่เป็นเสียงจะมาบ่เคยผ่านบ่เคยผ่านอยู่ฮ่าฮ่าอยู่
แล้วก็ บาลาเซีย
เอาเมาส์มาซีปอกเมาส์มาซีลูก
คนหินอีนี่เนี่ยหันได้คู่อาชีพ
อืม
บอกเลย
อืม
อืม
แต่คนเก็บขยีขยะคุณ
อืม
เราประพงเราประพ่อแก
อืม
อืม
ปอกแกพูด
เลิศ
เที่ยงอีเดีย
ไม่ ไม่ให้ป่าน
อีนี่มันบอกแพ้วไหนเขาบอกไปก่อน
มันเหนื่อยเลยมันเหนื่อยอีเดีย
ว่าอยู่ข้างโขดหินบอกอะไรซะ บาเลเซียนี่บอก
หืม
เขาไปแก้ไปสีอยู่ข้างโขดหินทะเลนะ
อืม
อ่าบาร์โซพิซซ่า
อืม
ป้าดปานนั้นบ่
ว้าย
ร้อยแปดค่อย
กูบ่อยากเว้า
วัวไปทุกอาชีพไปขอผัวไปเป็นสปอนเซอร์อะไรเงี้ยมึง
อืม มึงขอบอกกูตลอดเลยตลอดคนอยู่ เรื่อยหลายได้มึง
หาใจหลายแล้วหลายเบิ่งหน้าตาแล้วบ่เป็นคนปานนั้น
อืม
ความจริงเนี่ยเหี้ย
เถียงบ่ได้ตี
ความจริง
อืม มันต้องยอมรับความจริงใช่ไหมปอก
เออจ้า
อืม คืออีปอกเนี่ยตัวแม่งว่าไปเรียนนี่
อืม
กูจะจะบอกโหลดว่า
เรียนสิบเปอร์เซ็นต์
ฮะ
สิบเท่าไหร่เนาะ
มึงจะหอดสิบ เขาจะถามว่าจะเดือนละลองสี่
อืม
ไปเรียนยังไงให้ได้ผัวเอาคำถามเนี่ยเอา
นางเบิ่งเขา
แล้วกำลังเบิ่ง
แล้วพากันซอง
โอ้ยขอโทษ
เชื่อว่าใครเหี่ยวหมาวะ
โอ้ย
หมาเหี่ยวว่าเป็นใครบอ
โดดส้นไอบอกแง่นึงเหมือนเหมือนจนจะคล้องผิว จามเลย
หายังว่าเป็นใครเลย
ให้เจอเลย ให้เจอเลย ชื่อบอก
เฮ้ย
กินหมอ
อย่าบอกว่าอย่าเอื้อมใส่กล่องจะได้ โอ๊ยอีปอมันเกิดอะไรมันจะมาตัวจะตัวใจกล่องอยู่
ตั้งใจ
นั่งดังไฟตีวูดแบบว่า
อืม
มาเปะ
อืมเป็นของต้น <laughs> บูอะไรจะไม่มีเสียงตด
ว่ามีค่ะ
อืม
ไม่ใช่อะไรฮ่านะเสียงตัวนะ อะไร
ต้องกดเบอร์แล้วยัง
อันไปจะผึ่งเบิ้ง
อย่าง
ตอนออกพี่ดีคืออีหาอยู่โกหูนั่น
ต้องเป็นไม่ยายดีดดีด มีเล่นอย่างนี้เนาะ
เอ้ยเอ้ย
โอ้ยโคตรแม่มึงเอ้ย ลูกอีหามึง กูหมกใส่หมอซะหน่อยแล้วนะคะ อืม อะไรนะ
ถั่ว
ไว้กำลังมวน
ไปแล้วพี่น้องคะ อำนาจป้าจ๋ามาทำอยู่แล้ว เพจ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะคะแล้วรอบหน้าเราไปดีพี่อยู่กันเฮ้ย ท้ายคลิปท้ายยังเดี๋ยวจัดแจ้งเลยนะคะทุกคนค่ะอืมอันนี้เห็นสุวิสัยฝนโตห้ำ ไปแล้วค่ะซ้ำนี่ละฝากช่องด้วยสิ ฝากช่อง
เดี๋ยวอยู่
โอ้โอเกี่ยวอยู่เกี่ยวอยู่
ฟังช่องนี้นี่
เออ คือเกี่ยวโดนใช่ไหม
เมื่อกลืนลงก่อน ถ้าเอื้อเอามาหยำไหม เอากูจะตีอย่างนี้แต่ดิ ฝากได้ไหม
ฝากส่องแน่
ติง
ซื้อส่องป๊อกกันเน่นี่นี่เบิ้งนี่ อุ้ยฝากช่องเลยนะคะชื่อช่องป๊อกกันเน่นะคะนี่เลย นี่ไต่รางอยู่เลยเด้อ
ไต่ตารางค่ะมันเป็นไต่นี่ไต่ตารางค่ะ
ไต่รางไต่ตารางนี่
ไปแล้วค่ะ มันจิกขวมโอ้ยอีห่าจกกระเบดมึงเอ้ย